นิทานอีสปเรื่องกระต่ายตื่นตูม ณ ป่าแห่งหนึ่งมีกระต่ายตัวหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่ แล้วดันมีลูกมะพร้าวตกลงมา ทำให้กระต่ายตกใจตื่นขึ้นมาด้วยความกลัวอย่างที่สุด โดยคิดไปว่าฟ้าคงถล่มลงมาแล้ว
ต้องรีบไปบอกทุกคนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะหนีกันไม่ทัน
เกิดอะไรขึ้น
ข้าได้ยินเสียงระเบิด มันต้องเกิดแผ่นดินไหวตรงนั้นแน่ๆ ข้าเลยรีบมาบอก พวกเรารีบหนีกันเถอะ
น่ากลัวจัง เรารีบไปกันเถอะ
ทุกๆคนรีบหนีเร็ว มันกำลังจะเกิดแผ่นดินไหว รีบหนีเร็ว
หา จริงเหรอพวกเราไม่ได้ยินอะไรเลยนะ
จริงสิ ข้าได้ยินมาเต็มสองหูเลย
สัตว์ต่างๆ เมื่อได้ยินก็พากันตกใจ รีบวิ่งหนีตามกระต่ายอย่างไม่คิดชีวิต
ภัยกำลังจะมา ภัยกำลังจะมา ใครไม่รีบหนีไป ภัยจะมาถึงตัว ภัยกำลังจะมา ภัยกำลังจะมา เราต้องรีบหนีกันไม่ให้ภัยมาถึงตัว
พวกสัตว์ที่วิ่งหนีภัยตามกระต่ายก็ได้มาเจอกับราชสีห์
พวกเจ้าจะรีบไปไหนกัน
ข้าได้ยินเสียงแผ่นดินไหว ข้าเลยกำลังจะพาทุกคนหนี
เจ้าได้ยินมาจากตรงไหน
ตรงที่ข้าหลับอยู่ประจำ
ไหนตรงไหนพาข้าไปที
หืม จะดีเหรอ
ข้าบอกให้พาไปก็พาไปสิ
แต่แต่ตรงนั้นน่ะท่าน ข้าไม่ขอเดินไปกับท่านนะ
ตามใจเจ้าตรงต้นมะพร้าวนั่นใช่ไหมเสียงที่เจ้าได้ยินเป็นยังไง
เสียงแบบนี้เลยท่าน
แบบนี้ใช่ไหม
อ้าว เสียงที่ข้าได้ยินก็คือเสียงมะพร้าวตกลงมาจากต้นเหรอ
เจ้าน่ะตกใจเกินเหตุไป พอตกใจเราก็ต้องหาสาเหตุก่อนว่าเสียงมาจากอะไร ไม่ควรโวยวายไปก่อนเพราะจะทำให้วุ่นวายและอาจจะมีปัญหาตามมา
ต่อไปข้าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อต้องประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ควรมีสติตรวจสอบความจริงให้ดีเสียก่อน อย่าตื่นตกใจจนทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่